I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้การเขียนโปรแกรม JavaScript กันนะครับ เราจะพูดถึงส่วนการกำหนดเหตุการณ์ หรือว่าตัวการสร้าง Event นะครับ การสร้าง Event ในส่วนของตัว JavaScript เองก็คือใช้ในการกำหนดเหตุการณ์ของปุ่ม หรือว่าตัว Button นะครับ หรือว่าตัววัตถุที่เราต้องการจะให้มีการเปลี่ยนแปลง เมื่อเรากระทำกับวัตถุนั้นๆนะครับ เช่นการคลิก การทำ mouse over นะครับ หรือว่าการ on load หรือว่า move button อะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเขียนตัวงานกันดูนะครับ ผมเปิดในส่วนของตัว เอช ที เอ็ม แอล ไฟล์ นะครับ เราจะมาทำการเขียน Event หรือว่าเหตุการณ์ในส่วนของตัว JavaScript กันนะครับ เอาแบบง่ายๆนะครับ เหมือนที่เราเคยทำมาใน อี พี ที่ผ่านมาก็คือการคลิก Event ในการกดนะครับ หรือว่าคลิกตัว Button นะครับ ผมใช้ในส่วนของตัว Button นะครับ Button ตัว Event ที่เราใช้ในการกำหนดก็คือเป็น on click นะครับ เมื่อทำการคลิกเราต้องการให้เกิดอะไร ผมว่าให้ document dot นะครับ get element by ไอ ดี นะครับ เมื่อเราคลิกที่ในส่วนของตัว element by ไอ ดี เราต้องการให้ส่งค่าไปที่ส่วนไหนนะครับ ผมบอกว่าให้ส่งค่าไปที่ ไอ ดี ที่เรากำหนดขึ้นมานะครับ ในส่วนนี้ผมกำหนด ไอ ดี เป็น ไอ ที พี นะครับ ในกรณีที่ใช้นี้นะครับ เราจะใช้เป็นตัว quote ตัวเดียวนะครับ ไม่ใช่ double quote ถัดมาผมจะใช้ในส่วนของการส่งค่าไปเป็น inner dot เอช ที เอ็ม แอล นะครับ โดยตัวที่เราต้องการจะให้แสดงให้แสดงเป็นวันที่ละกันนะครับ date นะครับ ปิดประโยคด้วยข้อความนะครับว่าเป็นคลิก เมื่อผมทำการคลิกที่ปุ่ม button ก็จะมีวันที่ไปแสดงในส่วนของตัว element p ที่เราสร้างนะครับ ไอ ดี ไอ ที พี นะครับ เดี๋ยวเราลองมารันดูนะครับ เดี๋ยวขอใช้ตัวขยายสักนิดนะครับ เมื่อผมคลิกที่ปุ่มนะครับ เมื่อผมคลิกที่ปุ่ม จะเกิดเหตุการณ์ขึ้นคือ on click นะครับ จะแสดงวันที่นะครับ โดยใช้คำสั่งวันที่เราแสดงก็คือจะเป็นคำสั่ง date นะครับ เป็นคำสั่ง date ในส่วนนี้นะครับ เมื่อทำการคลิกตัว date ก็จะมาแสดงวันที่ในส่วนนี้ ตัวนี้เราเรียกเป็น event หรือว่าเหตุการณ์ที่เรากำหนดขึ้นมานะครับ โดยลักษณะของตัว event ที่อยู่ในตัว JavaScript เองก็จะมีด้วยกันหลายส่วนนะครับ เช่นคำสั่ง on click on change นะครับ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลง ในกรณีของ on change จะใช้ในกรณีของตัวที่เป็น input นะครับ หรือว่า on mouse over นะครับ เมื่อเลื่อนเมาส์ไปยังวัตถุนั้นๆ เช่นการเลื่อนเมาส์ไปในส่วนของตัว button นะครับหรือว่า mouse out นะครับ on key down on load อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ในตัวอย่างผมใช้เป็น on click นะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาเขียนลักษณะการสร้างอีเวนต์ในอีกรูปแบบนะครับ ก็คือเมื่อเราทำการคลิกในส่วนของตัว button นะครับ ในตัวอย่างแรกนะครับ ก็จะมีข้อความเป็นวันที่แสดงดังภาพนะครับ ถัดมาผมจะมาลองเขียนให้แสดงในส่วนของตัววันที่นะครับ แทนค่าของตัว button นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเขียนใหม่นะครับ ผมก็สร้าง button เหมือนเดิมนะครับ on click เสร็จแล้วเราจะกำหนดในเป็นในส่วนของตัว object นะครับ ผมว่าเป็น this this dot inner html นะครับ this th this inner dot dot inner html นะครับ เท่ากับ date นะครับ ผมบอกว่าคลิกนะครับ เมื่อเราทำการคลิก เมื่อเราทำการคลิกในส่วนของตัว button นะครับ ตัววันที่ก็จะแสดงอาจะมาแสดงข้อความแทนในส่วนของตัว button นะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะครับ ตัวนี้คือปุ่มที่ได้นะครับ เมื่อผมคลิกปุ๊บ เห็นไหมครับ ก็จะมีวันที่แสดง เดี๋ยวดูอีกรอบนะครับ เมื่อผมทำการคลิกที่ปุ่มนะครับ ก็จะมีข้อความของวันที่มาแสดง ตัวนี้ก็คืออีกหนึ่งลักษณะของตัว อีเวนต์นะครับ หรือว่าเหตุการณ์ที่เราแสดงนะครับ ตัวเหตุการณ์แรกที่เราใช้ในการเขียนโค้ดแบบแรกจะเป็นกระทำผ่านตัว ไอ ดี ที่เป็น element นะครับ ในส่วนตัวอย่างที่ สอง จะเป็น on click ที่ใช้ในการผ่านตัว object นะครับ เราใช้ในส่วนของตัว this dot inner html นะครับ ถัดมาเราจะมาเขียนในรูปแบบที่ สาม นะครับ ก็เขียนในรูปแบบของการแสดงผ่านฟังก์ชันนะครับ การแสดงผลผ่านฟังก์ชัน ผมขออนุญาตลบเขียนใหม่นะครับ เราก็ทำการสร้างเป็นฟังก์ชันก็คือเขียนเป็นสคริปต์นะครับทำการสร้างเป็นฟังก์ชัน โดยผมกำหนดฟังก์ชันตัวนี้เป็นชื่อว่าเป็น display นะครับ display อ่าเป็น display date นะครับ โดย display date มีข้อความข้างในก็คือผมจะสั่งแสดงเป็น document นะครับ document dot get element by ไอ ดี นะครับ เราจะส่งค่าไปในส่วนไหน ผมว่าส่งค่าไปที่ ไอ ที พี เหมือนเดิมนะครับ แล้วแสดงข้อความคือเป็น inner dot html เท่ากับ date นะครับ โดยในส่วนของตัว script ในส่วนนี้ ตัวที่เราต้องการส่งค่ามาก็คือผมจะสร้างเป็นปุ่ม button นะครับ สร้างเป็นปุ่ม button แล้วสร้าง event ให้เขาคือเป็น on click เมื่อผมคลิกไปปุ๊บเนี่ย ผมจะส่งค่ามายังส่วนของตัวฟังก์ชันนะครับ ผมก็เป็น display display date นะครับส่งค่าไปยังฟังก์ชัน แล้วรอรับการ return กลับมานะครับ ผมบอกว่าเป็นคลิก เดี๋ยวเรามาลองดูผลลัพธ์กันนะครับ เมื่อแสดงผลนะครับ ก็จะมีปุ่มคลิกเหมือนเดิม เมื่อผมคลิกปุ๊บนะครับ ตัวเหตุการณ์ในส่วนนี้ที่ไม่แสดงเพราะว่าอะไรครับ ผมยังไม่สั่งให้แสดงในส่วนของตัว element นะครับ element p เดี๋ยวเรามาเขียนตัว element p กันนะครับ p ปุ๊บ เป็น id เท่ากับ I T P นะครับ ตัวค่าที่เราส่งกลับมาเพื่อใช้ในการแสดงนะครับ ตัวนี้นะครับ เราจะมาส่งมาจากตัว get element by id นะครับ มาดูผลลัพธ์กันนะครับ อ่า ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ในส่วนนี้ก็คือเป็นการเขียน Event ผ่านการกระทำในส่วนของตัวฟังก์ชันนะครับ ผ่านการกระทำในส่วนของตัวฟังก์ชัน สรุปสำหรับใน อี พี นี้นะครับ การเขียนการเขียน Event หรือว่าการกำหนดเหตุการณ์ จะเขียนได้ด้วยกัน สาม ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือเป็นการเขียนโดยผ่านของอ่าในผ่านโดยผ่านในส่วนของตัว element ที่เป็น inner dot html นะครับ ส่วนที่ สอง เป็นการเขียนผ่านตัว object ที่ใช้คำสั่ง this นะครับ ส่วนที่ สาม เป็นการเขียนโดยผ่านตัวที่เราเรียกเป็นตัวฟังก์ชันนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ